ChiMaek คือ chicken กับ Maekju ที่แปลว่าเบียร์เนี่ยฮะต้องลองชิมครับแล้วมันจะเข้าใจว่าไอ้ตัวไก่ทอดกับเบียร์เนี่ยมัน match กันได้ดีจริงๆ เวลาที่รู้สึกว่าเฮ้ยวันนั้นมันเหนื่อย แล้วเราอยากกินอะไรที่แบบเราไม่ต้องแคร์เรื่องวิธีการกินนะเราสามารถเอามือหยิบจับกินง่ายๆ
เป็น pop culture ของเกาหลีไปเลย
หนุ่มๆสาวๆทำงานใช่ปะตอนเย็นเลิกแล้วก็ ChiMaek
ด้วยความที่เป็นคนชอบกินไก่ทอดอยู่แล้ว ก็ได้ไปเจอวัฒนธรรมที่แบบคนเลิกงานเขาชวนกันไปกินไก่ทอด เป็นของที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันกินง่ายเพราะว่ารสชาติมันไม่ได้เป็นอะไรที่มันดูแปลกลิ้นเราอย่างเงี้ยครับปกติถ้าเรากินไก่ทอดพวกแฟรนไชส์ในไทยก็คือแป้งมันจะมีความหนาหน่อย แล้วก็ตัวตัวแป้งที่มันชุบไก่อยู่เนี่ยมันจะมีการปรุงรสมาแล้ว ใส่พวกปาปริก้าใส่พริกไทยใส่เกลือเรียบร้อยแต่ไก่ทอดเกาหลีที่ผมได้ลองกินครั้งแรกตรงนั้นอ่ะมันคือความเพียวของคำว่าไก่กับคำว่าทอดอะฮะ
พอกัดออกมาเนี่ยข้างนอกต้องกรอบ ข้างในต้องนุ่ม ซอสต้องทั่วถึง
คนเกาหลีก็ชอบกิน chicken แล้วก็กินเบียร์เวลากินอร่อยสดชื่นใช่ไหม
ไก่ทอดกับเบียร์เนี่ยเรากินบางครั้งไม่ใช่เพราะเราหิวมากๆ แต่เป็นเพราะเรารู้สึกเราอยากผ่อนคลาย เรากินแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยเออปกติเรากินเบียร์ในยามที่เรารู้สึกว่าเราเหนื่อยล้าหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วตัวไก่ทอดเนี่ยก็ feeling ก็เหมือนกินกับแกล้มที่คู่กับเบียร์แต่มันเป็นอะไรบางอย่างที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อจรรโลง healing มนุษย์วัยทำงานหลังเลิกงานอะไรอย่างเงี้ยฮะ
เทรนด์พวกนี้นะคะจะมาจาก ซีรีส์ซะส่วนใหญ่ แล้วก็จะมีการแทรกฉากของการทานไก่ทอด
You Who Came From the Star ตอนที่นางเอกสั่งไก่ทอดกับเบียร์มากิน แล้วก็ร้องห่มร้องไห้ ซึ่งมันมันเป็นฉากที่มันดูมีความตลกอะฮะแต่ทำให้เรารู้สึกอย่างนึงว่าเฮ้ยไก่ทอดมันไม่ใช่ของที่มันจะถูกจำกัดแค่ว่าเป็นอาหาร แต่มันคือการกินเพื่อสนองความรู้สึกอะไรบางอย่างในใจได้ด้วยอย่างเงี้ย ในความคิดของผมแล้วมันเหมือนการส่งต่อวัฒนธรรมผ่านคอนเทนต์บันเทิงต่างๆ ที่เราได้สัมผัสอย่างเช่นพวกซีรีส์อย่างที่พูดไปแล้ว หรือแม้แต่เรื่องของตัวไอดอลเกาหลีเองที่เขาก็มีการพูดถึงเวลาไลฟ์ในรายการต่างๆเงี้ยว่าเอ้ยเวลาเขาอยู่รวมกันในหออย่างเงี้ยเขาก็สั่งอ่าสั่งไก่มากิน
เมื่อก่อนนะคะ ประเทศเกาหลีในเรื่องของเนื้อวัวกับเนื้อหมูนะคะ มีราคาค่อนข้างสูง คนที่มีฐานะเท่านั้นถึงจะสามารถทานได้ คนเกาหลีส่วนใหญ่ก็เลยจะคุ้นชินกับการทานไก่มากกว่า
เกาหลีเองได้รับวัฒนธรรมไก่ทอดมาจากพวกทหารอเมริกา หรือคนที่ไปเรียนในอเมริกาแล้วกลับมาเปิดแฟรนไชส์ในเกาหลีแล้วเนี่ยมันคือความแปลกใหม่ที่มันถูกนำเสนอให้กับคนเกาหลี การจะหาน้ำมันมาทอด หรือเทคนิคการทอดอย่างเงี้ยมันไม่ใช่เป็นพื้นฐานของการบริโภคไก่ในเกาหลี คนเกาหลีจะทานในลักษณะพวกไก่ต้มไก่ตุ๋นที่อยู่ในซุป
เกาหลีสมัยก็สังเกตทางบางทีหน้าร้อนเนื้อออกเยอะๆใช่ป่ะร้อนมากก็ไม่มีแรงใช่ป่ะสักสังเกตทางกินก็มีมีแรงเพราะว่าข้างในมีสมก็ไหนยังเสร็จแล้วก็ต้ม ก็มากินกันค่ะ
แล้วทีนี้พอการได้สัมผัสรสชาติแปลกใหม่ของไก่ทอดที่ถูกรับวัฒนธรรมมาจากฝั่งอเมริกาแล้วเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นความติดใจอย่างหนึ่งในขณะเดียวกันที่ตัวเครื่องดื่มจากที่แอลกอฮอล์ที่หมักจากข้าวหมักจากผลไม้มาเจอวัฒนธรรมของเบียร์เข้าไปที่รับมาจากอเมริกาเหมือนกันเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นคู่วัฒนธรรมที่มันสืบทอดมา ยี่สิบถึงสามสิบ ปีตั้งแต่ยุคสมัย เจ็ดสิบ ที่เริ่มมีแฟรนไชส์ไก่ทอดเกาหลีมาจนถึงการเข้ามาของแฟรนไชส์อย่างพวก เค เอฟ ซี ยุคปลายปี แปดสิบ อย่างเงี้ยฮะ
โดยเฉพาะช่วง Korean Japan World Cup อะค่ะ ปี สองพันสอง คนประเทศเกาหลีเนี่ยก็จะออกมาเชียร์กีฬากัน เวลาเชียร์กีฬาเขาจะทานไก่แกล้มกับเบียร์นะคะ ก็จะออกมาเชียร์กันสนุกสนาน หลังจากนั้นก็จะกลายเป็นวัฒนธรรมไปเลย เป็น pop culture ของเกาหลีไปเลย
ในเกาหลีเองอ่ะมันก็จะมีภาพที่เราเห็นตามสนามกีฬาคือคนหิ้วไก่ขึ้นมาการดูกีฬาของคนเกาหลีมันคือการพักผ่อนอย่างหนึ่งซึ่งไก่ทอดอ่ะมันเป็นเมนูที่กินง่ายเพราะว่าเราสามารถใช้มือหยิบจับได้มันก็จะมีอาหารอย่างอื่นอย่างเช่นกิมบับที่มันเป็นข้าวเป็นหลักกับสาหร่ายอย่างเงี้ยฮะแต่มันก็จะไม่ได้ feel การเชียร์กีฬาเท่ากับการหยิบมือเปื้อนๆมันๆขึ้นมาแทะใส่ปากจิบเบียร์ตามแล้วก็เชียร์มันก็เป็นอารมณ์ที่มันง่ายๆในการที่จะกินไก่ทอดกับเบียร์ในสนามกีฬา
ทำไมพูดแบบนี้นะปีไก่ให้กินเยอะเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็เฟนไหมเหรอแบบนี้ค่ะปีนไก่ใช่ป่ะตรงนี้ใครก็แยกกินเพราะว่าทุ่งพูดถึงให้อยากจะกินคนเดียวใช่ป่ะคนอื่นมาแย่งก็ไม่เอาจะพูดแบบนี้ อยากอยากจะเฟนเยอะๆเหรอ
แล้วมาม่ามีแฟนหลายคนไหม
อยากไหลคนละเกิน <laughs> พูดเล่นคนเดียวค่ะ
เหมือนกับว่าวงการของไก่ทอดเกาหลีนะคะ มันไปต่อ มันยังไม่ได้หยุดนิ่งแค่ไก่ทอด ทำให้เนี่ยเป็นจุดเด่นหนึ่งของไก่ทอดเกาหลี
การพัฒนาการทอดไก่ของเขาที่มันไม่ใช่แค่การทอดเฉยๆแต่เขาพยายามคิดว่าเฮ้ยทอดยังไงเพื่อที่จะให้ตัวหนังไก่มันกรอบจริงๆแล้วก็ยังรักษาความชุ่มความฉ่ำของตัวเนื้อไก่ไว้ได้มันก็จะมีแบบเทคนิคการทอดอย่างเช่นทอดซ้ำสองรอบด้วยอุณหภูมิที่ต่างกันหรือทอดเสร็จแล้วเอาไปย่างเพื่อให้ตัวหนังไก่มันแห้งขึ้นกรอบขึ้นหรือจะสลับกันคือเอาไก่ไปอบก่อนเพื่อให้แห้งแล้วเอามาทอดเพื่อให้หนังมันกรอบขึ้นอย่างเงี้ยฮะมันก็มีเทคนิคที่แต่ละรสชาติเนี่ยมันทำให้ผมรู้สึกว่ามันสนุกกับการกินไก่ทอดเกาหลีในร้านต่างๆไปเรื่อยๆความหลากหลายของตัวซอสที่เขานำเสนอออกมาในการกินคู่กับไก่ทอดสูตรซอสยังนยอมที่เป็นรสชาติเปรี้ยวหวานหรือเป็น garlic soy sauce หรือแม้แต่การเอามากินคู่กับไอ้ตัวพวกหอมหัวใหญ่สไลซ์การครีมสลัดหรือไปกินคู่กับเมนูสลัดเลยอย่างเงี้ยฮะมันก็เป็นความหลากหลายของตัวไก่ทอดเกาหลีที่เราได้สัมผัสแล้วเราก็รู้สึกชอบในความหลากหลายตรงนี้ของมันด้วย เราอะคุ้นเคยกับวัฒนธรรมร้านไก่ทอดของอเมริกาในขณะที่คนเกาหลีอะถึงแม้ว่าจะรับมาจากอเมริกาเหมือนกันแต่เขาพัฒนาวิธีการทอดที่มันเป็นสูตรของตัวเองขึ้นมาอย่างในไทยเราไม่มีแบรนด์ที่เป็นแบบแบรนด์ไก่ทอดในลักษณะที่เป็น house brand จริงๆเพราะเรากินแฟรนไชส์กันแต่เกาหลีมี house brand มาตั้งแต่ยุค แปด ศูนย์ แล้วก็มีอย่างซอสที่มันหลากหลายที่มันถูกปากคนเกาหลี
ทุกร้านนะคะก็จะมีการแข่งขันกันสูง ก็จะมีการคิดค้นสูตรใหม่ๆ คิดค้น signature ของแต่ละร้าน คิดค้นซอสนะคะ คิดค้นกรรมวิธีการผลิตไก่ ซึ่งร้านชุงมันก็เหมือนกัน แล้วก็มี signature เหมือนกันก็คือ Snow Onion ซึ่งก็เป็นความแปลกใหม่ที่เราเอาเข้ามาคือการทานไก่คู่กับหอมหัวใหญ่ นะคะ ส่วนอีกตัวนึงคือทิคุดักซีรีส์ทิคุดักซีรีส์เนี่ยจะเป็นไก่ทอดแล้วนำไปคลุกซอส ซึ่งซอสเนี่ยจะมีหลากหลายรสชาติไม่ว่าจะเป็นเผ็ดหวานหรือว่าจะแบบเค็มหรืออะไรเงี้ยค่ะมีหลากหลายให้เราเลือก ขั้นตอนสำคัญคือการเอานำไปอบถ่าน เป็นการรีดน้ำมันรีดน้ำมันออก แล้วก็เพิ่มความหอมให้กับตัวไก่จากกลิ่นถ่านนะคะ เพิ่มมากขึ้นด้วยค่ะ
ถ้าไปดูทีวีในเกาหลีเนี่ยเราจะเห็นโฆษณาไก่ทอดในช่วงเบรกของซีรีส์อย่างเงี้ยเยอะมากๆ แล้วก็หลากหลายยี่ห้อ แล้วก็ตามมาด้วยตัวพรีเซนเตอร์เองที่ใช้ไม่ว่าจะเป็นไอดอลใช้ตัวเป็นนักแสดงชื่อดังอย่างเงี้ยฮะมันก็เลยกลายเป็นว่าการรับรู้ของเรื่องไก่ทอดในเกาหลีเนี่ยมันถูกแทรกอยู่ในทุกช่วงเวลาในการใช้ชีวิตเลย ตามบิลบอร์ดข้างถนน ตามสปอตโฆษณาใน YouTube ในแอปพลิเคชันต่างๆเราจะเข้าใจได้ทันทีว่าการแข่งขันด้านการตลาดของแบรนด์ไก่ทอดในเกาหลีอ่ะมันมันคืออะไรที่ยิ่งใหญ่มากๆ มุมมองผมว่าไก่ทอดในไทยแข่งกันด้วยโปรโมชั่น ไม่ค่อยเห็นพวกโฆษณา แล้วก็ไม่มีพรีเซนเตอร์เป็นชิ้นเป็นอันเหมือนแบบในเกาหลี
제 이름은 김혜숙입니다. 잘 부탁합니다. ร้านซาโลมันค่ะ ซาโลมัน ChiMaek 감사합니다. 오케이.
จริงๆทานไก่ทอดเกาหลีทานกับอะไรก็อร่อยนะคะ แต่อยากให้ลองวัฒนธรรมแบบเกาหลีดู
แล้วถ้าคุณได้ลองไก่ทอดที่มันเป็นรสชาติอย่างที่ผมบอกไปเนี่ยสิ่งที่จะต้องมาช่วยล้างคอคุณด้วยคุณได้กินไก่ทอดหมดทั้งตัวได้เนี่ยมันก็ต้องแมทช์คู่กับตัวเบียร์
อยากรู้ว่ารสชาติจะอร่อยแล้วก็เด่นออกมาแค่ไหนเนี่ย ก็คือต้องลองมาทานดูนะคะ